ภาพมุมสูงของบริเวณเขากะลาจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นพื้นที่สัมปทานเหมืองแร่หินปูนของเอกชนเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่ามีการเปิดหน้าดินไปเกือบครึ่งหนึ่งของเขากะลาซึ่งการดำเนินกิจการเหมืองแร่หินปูนของเอกชนดังกล่าวมีชาวบ้านส่วนหนึ่งในตำบลพระนอนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์บอกว่าพวกเขาได้รับผลกระทบจากการทำเหมืองนี้ครับ นักวิชาการจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์แสดงความเห็นว่าการเวทีรับฟังความเห็นที่จัดขึ้นโดยผู้ประกอบการและก็บริษัทที่ปรึกษาด้านผลกระทบสิ่งแวดล้อมนั้นเป็นความพยายามที่จะนำเสนอผลการเก็บข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อมแต่เวทีดังกล่าวกลับมีกลุ่มผู้ไม่เห็นด้วยกับการขอประทานบัตรเหมืองแร่หินปูนมารวมตัวกันเนื่องจากชาวบ้านกลุ่มคนรักเขากะลาระบุว่าบริษัทที่ปรึกษายังขาดรายละเอียดที่ชัดเจนในการนำเสนออีกทั้งชาวบ้านในพื้นที่หมู่ 10 ตำบลพระนอนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งได้รับผลกระทบโดยตรงอ้างว่าไม่ได้รับหนังสือเชิญเข้าร่วมประชุมครับที่ผ่านมาพื้นที่เขากะลามีการขอประทานบัตรเหมืองแร่มาอย่างต่อเนื่องทำให้ชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนเขาก็เลยรู้สึกว่าเวทีรับฟังความเห็นที่จัดขึ้นเนี่ยมันขาดการมีส่วนร่วมส่งผลให้กระบวนการขอประทานบัตรดำเนินไปโดยอาจที่จะไม่ได้รับฟังเสียงจากชาวบ้านนะครับ
คิดว่าการ มีส่วนร่วมตั้งแต่เริ่มต้นนี่ตัวนี้คือสำคัญมากๆเพราะว่าการประกาศเป็นเขตแหล่งแร่หรือกำหนดพื้นที่แร่ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยชาวบ้าน ไม่ได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจว่าพื้นที่เขากะลา ประมาณ 7,000 กว่าไร่เนี่ย ชาวบ้านที่อยู่รอบนอกเขากะลาแม้กระทั่งคนนครสวรรค์นี่ไม่ได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจเลยว่าจะให้เป็นเขตแหล่งแร่อันนี้คือ ผิดหลักการมีส่วนร่วมตั้งแต่เริ่มต้นเลยผมคิดว่าตัวนี้เป็นตัวปัญหาเชิงโครงสร้างที่สำคัญที่มันอยู่เบื้องหลังความขัดแย้ง
นักวิชาการจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ยังให้ข้อสังเกตที่ชี้ให้เห็นเพิ่มเติมนะครับว่าปัญหาและความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนี้มีสาเหตุหลักมาจากการที่ชาวบ้านเขาไม่ได้รับโอกาสให้มีส่วนร่วมตั้งแต่ขั้นตอนแรกสุดเลยครับนั่นก็คือเรื่องของการกำหนดแหล่งแร่ที่ทำให้พวกเขาไม่มีส่วนในการตัดสินใจตั้งแต่ต้นจนก่อให้เกิดปัญหายืดเยื้อเช่นนี้ครับ